ไม่แล้ว
นี่
มันเครียดแล้ว
เพิ่นได้รถใหม่เด้อพี่น้องเด้อป้าซื้อให้
เออ
ประมวลซื้อรถให้
มันตี
พ่อจับกับบ่ได้
ตีนมันไปไสน่ะ
บ่เสียแน่
ตีนรุดแล้วคือโหลใช่ปะ
ตีนรุดเลย
อ่ะบ่เฮาจะดึงออก
อ่ามันให้เลย
เครียดซับผมมีตีน
เครียดบ่มีตีนเอ้าบัดนี้
เออโอ้เขามกเข้าใจนะอ้น
โอ้ย
ป้า
ลูก
อ้าปากยังเต็มที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเอาใส่ให้แล้วดิ
นี่
อืมกั้นอีกบัดนี้
พ่อมันอะดึงของมันให้หยังเลย
บ่มัน
เอาใส่แล้วได้ลูกเอาเช้ามิดเอาได้แล้วได้แล้วเออเฮ้ยเงียบบัดนี้โอ้อด
ตัวใหญ่กันนี่ โอ้เป็นห่างเนาะ
ยังเครียดอยู่แผง
เครียด
มามาหาแม่มา
มัน
เออ
นี่ดิน
ตีมันรุดก็เอาใส่ใส่ใส่ให้กินดิเออ
ยินยินยิน โอ้ยพ่อสะเงอะพ่อกับพี่บ้า สบายดี เอฟ ซี เนี่ย
ตีรุดอ่ะโอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดี ตีมันออกเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ โลกกินใส่โลกคืนออกมา
หากระถอยมาใหม่นี่ ประมน ประมนถอยรถออกให้
ไปจ้า
โดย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 
ตามล้อรถซาเล้งแล้วอัน
อืม อ้นก็ซื้ออันปิ้งไก่เด้อพี่น้อง
คอนเกตไปใช้ซะ รถซาเล้งนั่น
ซื้อปิ้งไก่มาอันให้ก็น่ากินกับสุภาพ กินข้าวเที่ยง กำลังอุ่นอยู่
ใช้คันหนึ่งของลูกเลย
เอาเล่นได้ไหมเล่นได้ไหมนี่
คันหนึ่ง
เล่นได้ไหม บ่ให้จับอีกเลย เอ้ยจับบ่ได้เลยให้ ยินยินยิน
อยากนอนเลย อ้าอยากหลับ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
เห็นเฮาบ่คน
ตำบักหุ่งกินก่อนเด้อ
เห็นเฮาอยู่บ่ล่ะ
เห็นอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีป้าลุงอยู่ในอู่นี่ก็สบายดีป้าลุงเด้อ น่ะ ออโต้สปีดเด้อ น่ะ คอยบ่นอนได้คอยได้
กินพี่ซังพี่น้องกินยังกับอยาก
คอยขี้ดื้อแห้งคอยบ่นอน
ปิ้งไก่นี่ อ้นแสนหานี่อ้น
เดินหาบ่
อืม แสนหาเขาลดหายเสื้อแสนสี่ เอานะ อ้นบ่อยากซื้อบ่เอ็นนะ เอ็นนะเอ้ยซื้อมาจากตลาดนะเน่เน่เน่โลปลาย อันนะ สิ้นแห่งเอ็นนะนะลายเติบได้แสนหา
จะปันกันกับเฮาบ่ได้เลย
บ่ได้อยากปั้นแล้วกูอยากให้มึงเอาโลดท่านี้แหละเพราะว่าเอ้ยน่ะกินแล้วอีแม่เราซื้อมาดู มีแซนหานี่ มันยังบ่ได้จ่ายก็ได้ มาเบิ่งเอาอยู่ว่ากระลายนี่นี่เอาไว้ทอดกินนะ
เดินหาบ่หมดนะ
เออก็มาเบิ่งเอาอย่างวะ
เอาโต๊ะปีกได้สะ <laughs> โต๊ะปีกก็อยากลุกนะเนี่ยป้า
ทอดกรอบๆเด้ออ้นแล้วกินแซ่บหย่ำกินกับอันนั้นกันตำหหุงค่ะ คันปิ้งสุกแหละมันอยากหยาบคันทอดกรอบเลยแซ่บ
มันหยาบอ่ะ
ทอดแบบอันพอดีกินแซ่บนะมันก็อย่าไปทอดกรอบกระโดดหรอกว่า ขี้ข้านไปเอามากอกเลยดาวใส่หัวมัน อยู่ในเรือน ซื้อมาสู่อัน สุภาพกินกับกาหน่ากินเพิ่นเพิ่นยังบ่อยาก บ่อยาก กินน้ำลังเนาะ ผมก็นั่งเฮ็ดกินก่อน เล่นรถบ่ปะเลยทำนี่ ประมนเพิ่นซื้อให้นะ กินแล้วบ่โอนข้าวโอน
กินแล้วกินกอดปลาแต่เช้า
มาแม่มากินน้ำเอื้อน
ปลา ตัวมันจะกินกัน
มาได้ไหม ไปตำหน่อยเดียวก็กินแล้วก็ได้
ว่าจะได้
เขาบ่อยากเขาบ่กินนี่กินผู้เดียว
เธอถามประมน
บ่บ่ได้หาไผได้
ประมอนภาษาสัตว์
ไม่ออก มาแม่โอน เอาขึ้นมาเบิ่งไอ้แม่สินี่ว่ะ เอาอยู่บ่เลย มานั่งเฮ้ ปลาต้มเราเกือบใส่ดาก เอานั่ง
อืม
มันเมื่อยนอนอะไรมันอุ้มบ่ มันคือได้หายจะนอนกิน
มันบ่หายแบบมันอยู่
มึงจะอุ้ม เออ มึงตั้งจะอุ้มมัน
โอ้ แบบมันหายมันหายเครียดบัดเจ้า
นะแม่มึงตั้งจะอุ้มมึง นอนไปเลยหายก็อุ้มขึ้นมาเนาะ
เออเอ็นมันเขามันเห็ดนะ บ่อยากได้เพิ่นเอามาอย่างแล้วโอนเขาอยากถามเจ้า
เอาบ่เลย เขาคิดถึงด้วย
โลหนึ่งห้าสิบบ่โลหนึ่งแสนห้า
โลใจหา โลกายเห็นไหม เบิดนี่ค่ะใจหา ปันก็ได้คนละครึ่งบ่
ปั้นกับปั้นเอาเอาหมดแล้วเอาแล้วแต่
มึงเอาเบิดจับกินอยู่ อีแม่คือมาดูดู
แจ๊บบ่แหละ
แซ่บ อืม
อืม
แต่ว่าทอดกรอบ คันปิ้งมันอย่างหยาบเลยว่ะ
ในเงินเขาจะเอาหายได้
อืม
ติดหนี้ได้
เออก็เอาบริจ่ายได้นี่
อืม
ติดให้เอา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 บ่กูไม่ได้เป็นหนี้เจ้า เอาไปเท่านั้นจ่ายยามใดก็จ่าย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีป้าลุง สบายดีอีกเทื่อ
ค่ะ
<coughs> ยังอิ่มอยู่กินก้อยปลา อ๋อธรรมแดดร้อนบ่อ้นใส่เสื้อแขนยาวอยู่
โอ้ใส่ได้ มันแหม
ใส่ไปมันยังร้อนยังอันนั้น
ใส่นั่นๆแต่มันแหม ใส่นี่มันบริหอนแล้วอ้น เบิ่งคือเป็นตะห้อนว่ะ
บะมอนนี่เราบอกกินบ่
บ่ใส่ให้ห้อน อ่ะแดดมันแห้ง
ตามไปอยู่น้ำลาย จะเปิดแอร์บ่
เอาไป อืม
ตามไปอยู่น้ำลาย
พอนะ
เอาจังน้อยเลยตามเข้า อาบน้ำเอามันมา ไปเลย
ไม่ยัง
กินกับบไดอยู่เนาะลุกไปหันไปนี่อยู่ป้าอ้นก็ได้พี่น้องเลย กินกับบไดอยู่ลุกไปหันไปนี่อยู่ป้าอ้นก็ได้ ป้าอ้นก็ได้
ไปมาเล่นกับน้อง
เอาไปเนี่ยเออสิติ
นั่งลง
นั่งลงเออ
นั่งลง นั่งลงกวนคอมันไง อืมเนี่ย
มีแต่ลิฟต์
อืมจะรีบ
หมอน้องกัน
จะคนหอมัน
ต้องประมอนประมน เอาลุกลุกไปแล้ว ไปนะยันเล็กตะปอกตะปูยันไม้ทุก
เออนะเขาเห็ดเวียกอยู่เนาะ
โอ้ไอทะลุ
หมักไปเถอะ ลูกไปหาของ
แถว เสียงหยาบนะ ลูกเขาบอก มาหมดเอาเงิน อยู่แล้วมาพี่ลูกสบายดีปะลุงไว้มานั่งสิ
มากินข้าว
มากินข้าวปะอ้นกินแล้ว อยากเข่าแล้ว บ่อยากมานั่งสบายดีปะลุงหน่อยลูก
กินไก่แล้วป่ะ กินข้าว
ป้า ก็เลย เธอเออแกงไม่
มันก็ยังกินเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยมึงคือบอกไปเอามา
กูบ่มีเวลามึงคือบ่ถือมาอีเหน่ามึง
กูบอกมึงไปเอามึงไปเอาเขาไปเอาเมิดมามึงน่ะรถเหยียบตายกว่าสิบอกมึงอยู่นี่มีต้นชาติมันเด้ว่าอีอ้นบอกไปเอาแค่เอามึงน่ะก็รอดแล้วเด้อีดับเงินก็ไปเอา เอามาจังได๋มันมีโหลด
ไม่ไปกินของเขานะ
มึงถือเอามาให้กูก็บอกกูบ่ได้ว่างเลย
ป้ากูบ่ได้มีโหลด กูมึงเห็นนี่แล้ว
มาลูก
กูบอกว่าอยู่เพื่อนในสองอาทิตย์เลย
มาอยู่มาท้องอาทิตย์ก็สิเอามาให้กูก็บอก
อ้า
โอนถ่ายคลิป
จะเอาโหลดเอาล่างมาแต่ใส่สูอยู่เพื่อนคนละล่าเลยนอนเลยเขาค่ะ
หน่อยมึงดูหน่อย
แต่น้อยเขาบอกคือแม่เนาะมันใหญ่มากแม่คือแม่เออ ซบผัดอันซบงามได้ชู
ต้มอยุ่มจืดแล้วบอก
ซบงามอ่ะ
แม่ไปแกงหน่อไม้มาดูลูกเด้อ ได้แกงอยู่เพื่อนปะอ้น
แกงนี่แล้วนี่อยู่ในนี้เดี๋ยวเตาลูกเอ้ยบ่ได้ไปทางไหนดอก
เห็นยังอ่อนเลยอ่อนเงินครัว
เอ้าเกาะมันแดดเด้
เออเออ เรื่องซื้อลำอ้อยนะมันเนาะ
น้ำเย็นบ่ได้ตู้แล้วสู
หนังน้อง
เข้าไปเอาเลยเด้อ
หนัง
นี่บ่
หนังแกงหน่อไม้
น้ำเย็นในตู้เย็น
น้องเด้อ
บริการเองเลยเด้อ กินข้าวก่อนกู จะกินข้าวแต่เมื่อคืนนี่
เผ็ดจังคือบ่กินนะ
กูพากินเบียร์เว้ยบ่ได้กินหยังเลยเมื่อคืน
บักหลายจะจับหน้าน้องแห้งดูลูกเด้อน้องยังอ่อนอยู่ คอยจับคอยบายจับน้อง
อันนั้นโอ้น้อยแม่จะอยู่บ้านก่อนค่ะบ่ แม่ย่าบ่ แม่ย่าบ่อยู่บ้านก่อนนะเฮ้ยจะขี่รถกายลงไปตะเงินตะอันนั้น
เอาอยู่หันบ่
คอยบ่ฮู้เอ้าเขาว่าโอ้ใหญ่บ่น้อยมาจังว่ะ
เอาลูก ถ่ายนี่ก่อน
แม่ย่าจะอยู่นั่น
สบายดี
ว่ะ
สบายดีลูก
สบายดี
เออ
เออ
สบายดีออโต้
แล้วเห็นเองเนาะ
โอ้ยอดน้อยมันรูปหล่อเด้อสุดเด้อ
เบิร์ดหกล้านปลายเลย
เอ้ยเห็ดอึ่ง
ซื้อน้ำไฟเฮ้ยเสาเลย
เอาคืออีลำเงิน
เออใครยุคกำลังสิทามาซื้อในลำเงินมาวะ
มันมาส่งบ่
ต้นหนึ่งสองแสนห้า
เออใครยุหนาสิบสาม
เออ
มาไม่หาสิบวันนี้
เอาน้องเด้อลูกเด้อ
สามเมตรได้
โอ้ยเดี๋ยวอายเปิดพี่น้อง
ขนาดสิบห้าตัวแล้ว
หนาสิบห้าหกแสนป่าอยู่นะถามมือก่อนนะ
แพงเนาะ
แม่นจะบอก
เอ็งถามมือก่อนหนาสิบห้าสี่แม่หาสิบนะ
ทำมันนะบอก
หนาสิบห้า
มันว่าว่า
ของเฮาเนี่ย
มันว่ามันขายอันสองแสนแปดสองแสนเก้าคุณได้มันว่า
เออหนาหนาสิบสามอ้น
เออ มันลดให้
หลักสามเมตรเลยสองแสนปลายสามแสนปลายคือแบบ
แกงใหม่ให้กิน
หนาสิบห้าสี่แมตรปลายนะคือแพงไป
คืองาม
แต่ตัวบางงามเห็นมาแกล้งมาไม่โอ้นผสมเลย
งาม
คือเจ๊
งามงามงามจะไร
มีแล้วจะเอาน้ำนี่แล้วคุณพี่และถึงเลขสามตัว
ไปเพิ่นว่ากิน
นี่ถ้าจะอยากเอา
โอนผ่านเจ้า
มันไปให้ไทยก็จะเถื่อ
อ่ะบ่มีเนาะเอาคุณน้ำผู้มีกันเหรอ
มีตายใช่ไหมกูก็บ่มี
มีหลานมีโบราณยังเถื่อเนาะ
ค่อยค่อย
พอจะได้ซื้อ
ค่อยค่อยเด้อ
มีพอจะได้ซื้อ
ค่อยค่อยๆนั่นเด้อน้องตกใจเด้อ
สบายดีถึงเจ้า
เสี่ยวคนมาอยู่รักษาหกบ่ได้รู้จักว่าเพิ่นมาหลายมื้อแล้วถ้าเราฮู้ว่าเพิ่นมาน่ะไปหับตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
มันมามันก็บ่ได้มาดิ่นน้ำได้เดียวนี่ได้
เออมาก็บ่เห็นมาเล่นนะอีอ้น
สิบ้าลิ้นอะไรคือมึงเห็นนี่แหละเลยรถสิขี่ยังหมูมีโอดเลย
มึงจะคืออะไรมึงก็ไปซื้อเอาซ้ำเนี่ย
อีลี
มีนว่าเราอยากซื้อ
เอาอีลีใด
เสือหัวมัน
น้อย
บอกกูเสือจักพี่
บ่เสือ
รถก็รถอีคอเกตคือเห็นแล้วมันขี่กันอยู่หัวมันโบก
ต้องกูบอกซื้อเอาเลยต้องกูบอกซื้อเอา
ขี่ตะกี้มีขี่อยู่ให้น้องให้ลุงขี่แล้วก็หมุนหมด
ซื้อไปเฮ้ยออกให้
บ่เลยเสี่ยวเอ้ยซื้อกูก็บ่ได้ขี่โดนๆไปไป
มึงออกมึงก็ลอกเมียรถมึงมึงมามึงก็ขี่
บ่บ่เห็นบ่ได้ได้เห็นบ่ได้
อ๋อเขาที่ที่ได้แน่เนาะแม่น่ะ
เห็นบ่ได้ได้สิลองที่แรกเห็นบ่ได้
แบบแบบบ่ซื้อ
มีกับขี่บ่มีนี่ยา
ไปเลยพี่น้องเรื่องมันยุ่งมันยิงจักมันหยัง
ให้เขามา
ยุ่งมาอย่างจะเสียงก่อนเสียงยังโง่
เออ
อันได้รถประมนซื้อ
แค่นี้แหละ
ได้ประมนซื้อเลขประมนก็ซื้อรถนี่แหละให้เพิ่นได้รถคันหนึงได้ได้ชุดหนึง